สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 19 ธันวาคม 2565 มีรายงานข่าวนะครับว่าเฮนรี่ คิสซิงเจอร์อดีตทูตผู้มากประสบการณ์ของสหรัฐอเมริกาได้แสดงความคิดเห็นนะครับว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องมีการเจรจาสันติภาพระหว่างยูเครนและรัสเซียเพื่อลดความเสี่ยงของการเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3อย่างไรก็ตามเนี่ยครับรัฐบาลของ ยูเครนนั้นออกมาตอบโต้ข้อเสนอแนะนี้ทันทีโดยบอกว่าความคิดเห็นของเขาเทียบเท่ากับการยอม ทำตามสิ่งที่รัสเซียนั้นต้องการและยืนยันว่าจะไม่มีข้อตกลงใดๆที่เกี่ยวข้องกับการยอมสละดินแดนให้กับรัสเซีย ทางด้านเฮนรี่ คิสซิงเจอร์นั้นปัจจุบันอายุ 99 ปีนะครับเป็นผู้ออกแบบนโยบายผ่อนคลายความตึงเครียดกับสหภาพโซเวียตในยุคสงครามเย็นในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสมัยรัฐบาลประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันและประธานาธิบดีเจอรัลด์ฟอร์ดเคยพบปะหารือกับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียหลายต่อหลายครั้งนับตั้งแต่เขาก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำรัสเซียสมัยแรกในปี 2000 ปัจจุบันความขัดแย้งอันมีเหตุมาจากการปฏิบัติการทางทหารของรัสเซียในยูเครนที่เริ่มต้นมาตั้งแต่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 มีผู้คนจำนวนมากนั้นเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว ในขณะที่ทัพฝากฝั่งของรัสเซียนั้นบอกนะครับว่ายูเครนต้องยอมรับความเคลื่อนไหวของรัสเซียที่ผนวก 4 ดินแดนทางภาคตะวันออกและภาคใต้ของยูเครนเข้าเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนรัสเซียแต่ว่าทางยูเครนก็สวนกลับนะครับว่ารัสเซียนั้นต้องถอนทหารทั้งหมดออกจากดินแดนของพวกเขาหนึ่งในนั้นรวมถึงแหลมไครเมียที่รัสเซียผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งตั้งแต่เมื่อปี 2014 นอกจากนี้ยูเครนนั้นยังสมัครเข้าเป็นสมาชิกนาโต้หลังจากที่รัสเซียแถลงผนวก 4 แคว้นของยูเครนเข้าเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนในเดือนกันยายนที่ผ่านมา ในขณะที่ทางด้านในส่วนของคิสซิงเจอร์นั้นบอกนะครับว่าเวลาใกล้เข้ามาแล้วสำหรับการเปลี่ยนแปลงทางยุทธศาสตร์ที่เคยประสบความสำเร็จในการผสมผสานพวกเขาเข้าสู่โครงสร้างใหม่ที่มุ่งสู่การบรรจุเป้าหมายสันติภาพผ่านการเจรจาคิสซิงเจอร์นั้นเนี่ยครับได้เขียนบทความนี้ลงบนนิตยสาร The Spectator กระบวนการสันติภาพควรเชื่อมโยงยูเครนกับนาโต้อย่างไรพร้อมกับทางเลือกอื่นยกเว้นความเป็นกลางคงไม่มีความหมายอีกต่อไป คิสซิงเจอร์นั้นเคยเปิดเผยในเดือนพฤษภาคมนะครับเขาเคยเสนอข้อตกลงหยุดยิงภายใต้เงื่อนไขที่รัสเซียจะต้องถอนทหารออกจากแนวหน้าไปยังตำแหน่งก่อนการ ที่จะมีการเปิดปฏิบัติการทางทหารในเดือนกุมภาพันธ์ยกเว้นไครเมียที่เป็นส่วนหนึ่งของหัวข้อเจรจาความขัดแย้งทางด้านตะวันออกของยูเครนเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ปี 2014 หลังจากที่ประธานาธิบดีที่ฝักใฝ่รัสเซียรายหนึ่งของยูเครนถูกโค่นล้มตามมาด้วยรัสเซียผนวกแคว้นไครเมียเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนและกบฏแบ่งแยกดินแดนที่ได้รับการสนับสนุนจากรัสเซียสู้รบกับกองทัพยูเครนทางภาคตะวันออกของยูเครน ทางด้านมิคาโลโพโดยักที่ปรึกษาประธานาธิบดีของยูเครนระบุผ่านเทเลแกรมตอบโต้ความคิดเห็นของอดีตทูตระดับสูงของสหรัฐรายนี้ทันทีนะครับบอกว่ามิสเตอร์คิสซินเจอร์ไม่เข้าใจอะไรเลยทั้งในแง่ของลักษณะของสงครามและผลกระทบของมันต่อระเบียบโลกมันเป็นเงื่อนไขที่อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐเรียกร้องหาแต่กลัวไม่กล้าที่จะพูดดังๆบอกว่าจงทำตามความต้องการของรัสเซียเถิดยอมสละดินแดนของยูเครนเพื่อคำรับประกันว่าจะไม่มีการรุกรานรัฐอื่นๆในยุโรปตะวันออกอีกเขากล่าวด้วยนะครับบอกว่าผู้สนับสนุนทุกคนหาทางออกแบบง่ายๆพึงระลึกว่าข้อเท็จจริงคือข้อตกลงใดๆก็ตามกับปีศาจสันติภาพที่แลกกับดินแดนของยูเครนจะเป็นชัยชนะของปูตินและจะเป็นต้นตำรับสู่ความสำเร็จของพวกเผด็จการทั่วทั้งโลกในขณะที่ทางด้านวิลเลียมเบิร์นผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองกลางสหรัฐหรือว่า CIA เพิ่งให้สัมภาษณ์ไปนะครับว่าที่มีความขัดแย้งนั้นเนี่ยครับ ส่วนใหญ่ยุติลงด้วยการเจรจาแต่ทาง CIA ประเมินว่ารัสเซียยังไม่จริงใจเกี่ยวกับการเจรจาอย่างจริงจังเพื่อยุติสงครามในครั้งนี้ครับ